ชึง เอ็กซ์เลวิ่งมาแล้วครับชนกับไซเรนเฮด จูโจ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 ตี นี่เป็นไงแบ็คแมนโคตรเท่เลย ไซเรนเฮดมาโอ้โหเจ้าเปาไปดูแล้ว เจ้าเปา ไซเรนเฮดวิ่งมาทางนี้เจ้าเปาโอ้โหหนีไปแล้วปะโถ แปดชึง เอ็กซ์เลวิ่งมาแล้วครับชนกับไซเรนเฮด จูโจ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 ตี เจ้าเปาตรงนั้นมีสกิบิดี้ไป พัวโอ้โห พัว ทับไปพัวโอ้โห สกิบิดี้กระเด็นไปในอวกาศเลยครับเพื่อนๆแรงจัดอะ ใหม่ของเจ้าเปากับพี่ต้าครับก็คือออมนิทริกครับ เราสามารถแปลงร่างเป็นเบนเทนจัดการกับตัวอะไรก็ได้ ชึง เอ็กซ์เลวิ่งมาแล้วครับชนกับไซเรนเฮด จูโจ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 ตี เรียบร้อย ฮึบโอ้โห นี่พลังมันหมดไวจังอะ แปลงร่างพี่ตาจะแปลงร่างบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เข็มขัดก่อนไม่ใช่เข็มขัดอันนี้มันคือนาฬิกานะครับเตรียมตัวครับตอนนี้ขอใส่นาฬิกาออมนิทริกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ตาจะแปลงเป็นฮิกบาร์ครับ เฮ้ย1 2 3แปลงร่าง เฮ้ยพี่ตาแปลงเป็นไอ้เจ้าหัวไฟแล้วครับเพื่อนๆ เอาละครับเจอกับไซเรนเฮดหัวลูกตาเฮ้ยปล่อยพลังไฟ ว้าระเบิดไปแล้วครับชึงเฮ้ย พี่ตากลับมาแล้วครับโอ้โหส่วนอันนี้เป็ดชอบรีดไถเงินพ่อแม่ นี่โดนมีดฟันแน่ นี่เจ้าเปาก็ขับเป็ดไปเลยครับ เฮ้ยเปาเพราะว่าพ่อเจอเป็ดตัวหนึ่งกำลังเล่นอยู่ มาดูเป็ดสองตัวนี้กำลังเล่นลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือกเนี่ยแล้วเราก็ลอดไปตรงเนี้ย โอ้ อันนี้มีเป็ดเรียงกันเป็นแถวเลย อันเนี้ยตบตีพ่อแม่แน่เลยอ่ะใครตีพ่อแม่นะดูดิมือเท่าใบลานเลยนะ โหตัวเนี้ยโดนนกกินเข้าไปเลยอะไส้ไหลอะเหลือแค่ครึ่งตัวไปเราไปดูในกระทะทองแดงกันครับหนอนยักษ์เลยอะ เป็ดถูกหนอนยักษ์กินครับเพื่อนๆดูดิ เป็ดโกงที่ดินวัดครับ เนี่ยโดนที่ดินทับเลย ไฟลุกท่วมตัว อันนี้เป็ดตัวใหญ่สองตัวนะ ยกมือไหว้อยู่ครับโอ้ ตัวนี้โคตรเท่ นี่เป็นไงแบ็คแมนโคตรเท่เลย ไซเรนเฮดมาโอ้โหเจ้าเปาไปดูแล้ว โอ้โหหนีไม่รอเลย เลยเลยเจ้าเปา มีสกิบิดี้อยู่บนภูเขาด้วย เฮ้ยมันลอยไปลอยมา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหหนีอีกแล้วไปครับหนี ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย โห เราหนีขึ้นมาสกายวอล์คครับดูลมดิ แรงมาก เสร็จแล้วเจ้าเปาก็นอนหลับสบาย ตอนนี้เจ้าเปา หลับไปแล้วครับ มันเขียนว่าม้านั่งอ่ะ เป็นโต๊ะม้าหินอ่ะ แล้วมันก็มี เหมือนจะเป็นอะไรนะ รูปดาวอ่ะอยู่ใต้ม้านั่งอ่ะเจ้าเปา เฮ้ย มีไหมพ่อเห็นมีลูกมะพร้าวลูกเดียวเองอ่ะ ดูดิดูดิ ใต้ลูกมะพร้าวอ่ะ
ก่อนนะ
เฮ้ยเหมือนจะมีอะไรเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย แสดงว่าใบนี้ มันมีสมบัติไททันเนาะ ไหนไหนไหน เฮ้ยจริงด้วย ไททัน Clockman ครับเพื่อนๆ เอ้าแสดง เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยลังไททันลังแม่
เป็นไททันร่างแรกอะเจ้าปอบอกอะเฮ้ยนี่ เฮ้ยมันอยู่กลางบ้านเราเลยอะเอาด็อกเตอร์เจ้ามาทำอะไรแถวนี้ เฮลิคอปเตอร์ตับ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 ว้าวเอ้ยแย่แล้วครับตอนนี้ทีวีแมนถูกดึงเฮลิคอปเตอร์ไปโหนัก
เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้
มีไหมมีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้มันเขียนว่าสออานอ
สาร
สารเดี๋ยวทุกคนว่ามันมีรูปดาวไหมเฮ้ย เปา มันมีรูปดาวอยู่ตรงหน้าศาลตรงนี้
หน้าศาลตรงไหน
หน้าศาลที่บ้านเราอะตรงนู้น ไปไปไปแน่นอนเพื่อนๆอันนี้มันต้องเป็นลายแทงสมบัติล่องหนครับ นี่โอเคเจ้าเปาไปอยู่ที่ศาลแล้วนะเพื่อนๆนู่นนู่นศาลหน้าบ้านเราอะเฮ้ยเปาแต่ว่ามันอยู่ข้างหน้าศาลเมื่อกี้ที่ลายแทงเราอะ ต้องน่าจะหาด้านหน้าเนี่ยครับ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาเหมือนจะเจอเพื่อนๆ เป็นอะไรอะ
ทีวีแมนอีกแล้ว
เฮ้ย เป็นไททันทีวีแมนครับเพื่อนๆเฮ้ยตอนนี้เราตรงนี้พ่อเจอ มันเขียนว่าเดี๋ยวพ่อดูก่อนนะ
สออาสาว
ตอโอนอตนไม่โท
ต้น
มีคำยังไงมอไอไม้ไม่โท
ไม้ ว่าเรามีต้นไม้
ต้นไม้เหรอเฮ้ยเนี่ย มันมีรูปดาวอยู่ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวพอให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยมันเขียนว่าต้นไม้ แล้วก็มีรูปดาวอยู่ตรงต้นไม้ ไม่เจอเหรอ เห็นแวบๆเหมือนมีถุงอยู่ตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะมาดูดิ ใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะ เป็นไร ท่านล่างแรกอะเจ้าเปาบอกอะ เฮ้ยเราได้สมบัติไททันอีกหนึ่งแล้วอะ นี่เราได้ ไททัน Clockman ร่างแรกมานะเจ้าเปาบอกกับตัวเนี้ย เนี่ยมันเขียนว่าอะไรอะ มันเขียนว่า บออานอบานไม่โท
บ้าน
บ้านเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวดูว่ามันมีดาวอ่ะ ไหนอะรูปดาวอยู่ไหน เฮ้ยนี่ เฮ้ยมันอยู่กลางบ้านเราเลยอะ เดี๋ยวนี่ไงเพื่อนๆอันนี้เห็นไหมเห็นรูปดาวไหม แล้วมันเขียนว่าบ้านตรงนี้นะครับ ไปสิไปดูในบ้านเรา ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันแปลกๆนะเจ้าเปา ธรรมดามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เออนี่เดี๋ยวต้องลองหาดูก่อนนะเพื่อนๆว่ามีหรือเปล่านะ ไหนที่ซุปไข่ เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วยอะ เฮ้ย นี่คือด็อกเตอร์สกิบิดี้ครับเพื่อนๆ ไป โอเคเรามาถึงศาลาแล้วนะเพื่อนๆนี่เจ้าเปากำลังค้นหาอยู่ครับ ว่ามันจะอยู่ที่ไหน เฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะเจอ อะไรอะ
ให้ร่างคาเมล่าแมนร่างตรงนี้สีม่วงแล้วข้างหลังเป็น ห้อง
เฮ้ยมีค้อนด้วยเฮ้ย แย่แล้ว Siren Head วิ่งตามมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ้าเปาไปนู่นแล้วมันมีกลมๆอะไรอะ
อยู่ตรงนี้
เออมีดาวแล้วดูตรงนี้ดูดิ เฮ้ยมันมีกลมๆแบบเนี้ย
ดาวอยู่ตรงนี้
ดาวอยู่ตรงนี้เนาะแล้วมันเขียนว่า อ โองอโองไม้เอก
โอง
โองโอเคไปกันสิรออะไรเล่าโอ้ยนี่ไง เฮ้ยเหมือนในแผนที่เลยอะ มีโอ่งหลายใบอะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันโอ่งใบไหนอะ อ๋อหนึ่งสอง ฮึบแมวไม่มีอะไรเลยอันนู้นนะอันนู้นนะเปิดอันนู้นยัง ฮึบ เฮ้ย เจอเพื่อนๆเป็นไรอะ ไททันล่างอัปเกรดเหรอ อุ้ยนี่มันดิวมานี่นะ โอเคไปมีรูปดาว สออา
สา
ใช่ อะไรต่ออะไรต่อลออา
อาลา
ศาลา บ้านอากาศมีศาลาไหมหน้าบ้านอากาศเหมือนจะมีศาลาอันนึงนะ ศาลาที่ชวดนอนอยู่ว่ะโอเคตามไปครับ โอ้โหแล้ววันนี้เจ้าเปาวิ่งเร็วมากครับคุณพ่อก็ต้องวิ่งตามเฮ้ยแย่แล้ว Siren Head วิ่งตามมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ้าเปาไปนู่นแล้วโอ้ยตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนเจอตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ
ตอ
ตออ
ต้อง
ตอมอ
มอยอีไอ
ไอ ไม่โท
โอไม่
ไม้
ไม้
ต่อไม้เหรอ
ต่อไม้
เฮ้ยที่บ้านอากาศมีไหม
ไม่น่ามี
ต่อไม้เก่าๆอ่ะ
เอา
ไปตามกันไปครับเพื่อนๆโอ้ยอีกแล้วเหรอ
หนูวิ่งแล้วกัน
เฮ้ยเจ้าเปาวิ่งไปอีกแล้ว เธอเนี่ยมีดอกรักอ่ะ
ไม่ก่อนนะ
เฮ้ยเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเพื่อนๆเฮ้ย
แม่แน่นอน อุ้ยข้างหลังเป็นสีทองเหมือนไททันคาเมล่าแมนเลย
เฮ้ยเป็นสปีกเกอร์แมนครับเพื่อนๆเหมือนมีดาวเหมือนมีดาว
ร่างจะอู้ตรงนี้
โอเคโอเค เดี๋ยว
หน้าประตูเหรอ
ไม่ใช่ต้องอ่านดิมันเขียนบอกอยู่
ทอ
อ๋อ
อ ไม่เอ
อ๋อไม่เอก
ท่อ
ท่อเหรอ บ้านอากาศมีท่ออยู่ตรงไหนอะ
หนูรู้อยู่
โอเคโอเคเจ้าเปารู้ใช่ไหม
อัน
ไหนท่อบ้านอากาศอยู่ไหนอะ ท่อมันต้องใหญ่ๆหน่อยดิ ถ้ามันเล็กมันจะใส่ได้ไงล่ะสปีกเกอร์เรา หุ่นยนต์เราตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยอะ มันจะมีท่ออยู่แถวนี้เยอะเลย ไหนอะ เฮ้ยเจ้าเปาเจอแล้วเพื่อนๆไหนไหนไหน เป็นไรอะ
ไททันคาเมล่าแมนอีกแล้ว
เฮ้ย